ครับสวัสดีครับป้าครับสวัสดีครับตอนนี้เราก็มา
จ้ะ
เห็นคุณป้าเดินผ่านไม่เดินผ่าน <laughs> ขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านมาก็อยากรู้ข้อมูลเรื่องของ อะไรนะสระน้ำ
สระน้ำ
สระเก็บน้ำใช่ไหม
จ้ะ
แต่ก่อนมันเคยมีสระน้ำไหมครับป้า
มีแต่มันไม่กว้างนี่มันเป็นป่าหมดเลย
ขอโทษขอโทษป้าชื่ออะไร
ป่ารกหมดเลย <laughs> ชื่อสมนึก
ป้าสมนึกเนาะ
จ้ะ
ก็ แต่ก่อนมันใหญ่เท่านี้ไหมครับมโหฬารเท่านี้ไหม
ไม่มันเป็นป่ารกหมดเลยมันมีแค่ที่น้อยๆด้วย
เนี่ย เรามันทุกปีมันพอ
น้ำก็พอใช้
น้ำพอใช้ตลอดปีไหมเมษาพฤษภา
จ้ะตลอด ตลอดเลย
เนี่ย
จ้ะ
ตอนนี้เขาก็ ตอนนี้มันโอ้มันไม่รู้กี่เท่าเนาะมโหฬารจักไร่เนี่ยพอรู้ความ
มา 200 กว่าแล้ว
อะไรนะ
200 กว่าไร่
200 กว่าไร่
จ้ะ
แม่เจ้า
เขาโจกอยู่ตั้งหลายเดือน
<laughs> เนี่ย
โครงการพระ
งบของปีนี้ใช่ไหม
งบ จ้ะ
ตั้งแต่ปี6ตั้งแต่มกรามามันคงจะก่อนนะเป็นปีแล้วมั้งขุดจกเนี่ย
ปี ยางก็เพิ่งจะเสร็จไปนี่ดิ ตอนฝนตกอย่างนี้ดิ่
เขาเริ มทำนานอย่าง
เป็นจักเดือนไม่พอจักพอ3-4 เดือนไม่ที่เขาโจก
เนี่ย
จ้ะพวกทหารเข้ามาโจก
ก็มาจกให้
จ้ะ
แล้วก็แล้วพอมันลึกมากไหมครับป้า
มา
ลึก จะผมจะถามไง เท่ากับถังแท่งน้ำไหม แท่งน้ำไอ้
แท่งหน้ามันอันนั่น
สูงความสูงน่ะมันลงไป
มันก็ประมาณนั้นเนี่ยมันก็ไม่ใช่
นะครับ ครับ มีแขก ไปได้ไปดูเขาเนี่ยอ๋อมีคนไปดูเขาแล้วก็ แสดงว่าลึกมากแล้วก็
จ้ะ
เจตนาจริงๆเขา เจตนาจะให้ไว้ทำอะไรครับ ให้ชาวบ้านได้ใช้หรือว่า
ไม่ใช่นี่ดิมันไปหลายหมู่บ้านจริงๆ ไปบ้านบิงบ้านเพชรไปนู่นในน้ำ
บ้านบิงบ้านเพชรแสง
ก็ใช่อันนี้
ไม่ค่อยมีไม่มีสระน้ำเนี่ยแต่ก่อน
จ้ะเขาไม่มีเขาก็มาใช่กันนี่ดิ ใช่มาแต่นานเลยใช่แต่ยังไม่มีน้ำมันนี่
ใช่ไหมตานาเนี่ย สาลูกน้อยๆเนี่ยอ๋อแสดงว่าเห็นความสำคัญของมันหลายหมู่บ้านหลายชุมชนเนาะ
จ้ะจ้ะใช่ละกัน จ้ะมันหลายหมู่บ้านจ้ะ
อ๋อเลยก็ใช่ขยายโอกาส
จ้ะ
โอ้แต่สองเราได้เสือ แต่วันนี้ก็ต้อง ว่า คงไม่แห้งเนาะ
ไม่แห้ง แต่ตอนอยู่น้อยๆมันก็ไม่แห้ง
คงจะ เนาะ
จ้ะ
แสดงว่ามันมีตาน้ำนี่ใช่ไหม
มันไม่มีดอกแต่ มันก็มีแค่ซีกหนึ่งแต่ทั้งนี้มันยังเป็นแบบเหมืองน่ะเหมืองน้อยๆอ้อม
อืม
ทหารเข้ามาโจ้ว่าซีกหนึ่งฝั่งทางนู้นในโนอยู่ซีกหนึ่ง
ครับ
เขามีงบมาแต่นานซีกหนึ่งทหารทางนู้น
อืม
จ้ะเขาไม่มาหลายเท่าไรดอก
ครับก็ได้ความรู้นะครับมา
จ้ะ
เล่าที่ไปที่มาของสระน้ำบ้านสำโรงกระจาย
จ้ะ
ชื่อสำโรงกระจายใช่ไหมบ้าน
สำโรงกระจาย
สำโรงไม่ใช่สำโรงธรรมดา
จ้ะสำโรงกระจาย
<laughs> หรือมันมีบ้านสำโรงและบ้านกระจายรวมกัน
มันอยู่ด้วยกันเนี่ยนะครับสำโรงกระจายก็ชื่ออย่างงี้จ้ะฉันเกิดมาก็ได้ยินอย่างงี้เนี่ย
สำโรงกระจายไม่ใช่สำโรงแถวอื่นเนาะ
จ้ะ จ้ะ แต่มันมีสำโรงบนอื่นดาแต่มันคนละอย่าง
สำโรงหลายโอเคครับวันนี้ก็มาขอบคุณป้าสำนึกนะครับที่มาให้ข้อมูล
จ้ะ จ้ะ จ้ะ
เป็น เกร็ดเล็กน้อยนะครับเผื่อชาวโนนสูงเผื่อจะตรงไหนแห่งอาจจะมาขอผู้ใหญ่บ้าน
จ้ะ ได้
<laughs> เนาะ
จ้ะ
ไม่ห่วงกันเลยงามเนาะ
ถึงเขาไม่มีเขาก็มาอาดูดเอาเจ็ด
เนี่ย
จ้ะเข้ารถมาสูบไป
เนาะ
จ้ะ
มันก็
บ้านไหนเขาอด
เนาะ
จ้ะ
ครับวันนี้ก็ขอบคุณป้าสมนึกเป็นอย่างหลายขอบคุณครับสวัสดีครับ
จ้ะ จ้ะ จ้ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะยายค่ะ
กลัว
<laughs>